ต้องโดนตบตูดเออ ฮะ คืออะไร มันคือทีนทีเหรอ ฮะ ใช้ยังไง เออนี่ ไปว่ายังไงต่ออ่ะ หึ หึ ไม่มีอะไรเลย อ้าว อันนี้คือทีนทีหรืออะไรวะเนี่ยไม่มีอะไรเลย ฮะ เออช่างมันแล้วกันนะ ทุกเหมือนเกิดแล้วคนมันทีนทีไม่ใช่อย่างนี้จริงเหรอคน เออเก็บสิเก็บ เฮ้ยบอยเก็บไง เออเออไม่ อืออืออือ เออหนานี่ เหมือนแค่นั้นละ อืม หรือจะน่าสงสารไปเลย ตายไปเลย เออ เออตายยังอ่ะ ตายได้เปล่า โอเคน่าตายแล้วนะผมว่าน่าจะท่าทางจะตายติงแล้วแหละ ไม่ต้องถามท่าอย่างนั้นด้วยพวกโอ้ไม่เอาเลยไปดูเรื่องคลิปติดเหลืองนะ กินโตเมโต้ เฮ้ยโดนัทโอ้ โดนัท อ้าวเดี๋ยวแล้ว ไม่ต้องเสียงทำไมต้องเสียงนี้ด้วยโอ้ยโคตรเยอะหน้าไม้ เอ้ยเอาไปติดตัวไปด้วย ติดตัวติดตัว เฮ้ย นาทีได้ก็จะตีตูดคืน มันจะสาดิจริงๆ เอาละ ไปตรงไหนดีวะโอเคตรงนั้นนะ เออ ผมนี่ชอบจริงๆแบบนี้ ชอบเฮ้ยเอออะไรวะเนี่ย ผมตามไม่ทันเหรอ มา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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝากกระเป๋าดิกระเป๋าดอลลาร์ เปิดประตู เอา ผมคิดว่าผมน่าจะลืมกระเป๋ามาให้ โอเคช่างมันเลยนะนะ ไหนๆเราก็มาไกลขนาดนี้แหละ นี่ มาไกลสักขนาดนี้ เราต้องไปให้สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเรายังอยู่โอเคออกไปแล้ว เออเพื่อนเราก็ยังอยู่เนี่ย ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาอยู่ก็ได้ เออมันต่อไม่ได้เหรอ ต่อสิ เออนะ <laughs> โอ้มันไปไม่ได้โอ้เสียดาย ไปก่อนอีกรอบ ทำพายุทอร์นาโด อย่านะทอร์นาโดไม่เอาหนี ผมไม่ชอบทอร์นาโด ไปไปไปไม่รู้มันเกิดอะไรแต่เลือดลดเลือดลดอะไรที่ไทยๆที่ทำให้ผมเลือดลดผมไม่ชอบมาก โอ้ย แล้วผมต้องมาดูอย่างนี้ด้วย ทำไมมันต้องแบบนี้โอเค อะไรอะเสียงทะเลเหรอ ผมก็โดดไปแล้วกัน ผมใช้ไปไม่เป็นแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมใช้เป็นแล้วเหรอ ใช้สิเออได้แล้วที ดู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 มันทำมันมันอะไรเนี่ย เป็นเอาเป็นสิ่งที่ไปเร็วสุดด้วยนะไปเร็วแล้วก็ บางทีก็ใช้ไม่ได้ เฮ้ยพวก นี่นายใช้ยังไงเนี่ย อ่า มันจะหมุน ไม่รู้มันหมุนพันไหมก็เหมือนกัน แล้วก็ไปอย่างเงี้ย ดูดู เอ้ยมือผมจะหงิกงอเพราะนี่นี่แหละ นี่ ไปได้ยัง เสียงอะไรมันคุมคามคุมคามมันเนี่ยคุมคุมเฮ้ย ช่างมาแล้วไปอย่างนี้แหละ ดูตายไปแล้วคนไหนๆเราก็เดินมาแล้ว อ่าเดินเรียวไทม์เออ ภาพผมสภาพผม ไม่รออะไรฮะไม่มีรถไม่มีทางอะไรในตัวไม่มีอะไรเลย จบแล้วเหรอพายุคนอะไรเนี่ยเททรายหมุนเหรอ ผมผมว่าผมจะไปสักหนึ่งร้อยพอแล้วนะ หรือว่าผมจะไป จบคลิปตรงหนึ่งร้อยสองพันแล้วแหละเพราะว่าผมไม่น่าจะวิ่งไปถึงสามพันแน่ๆ แล้วเออแล้วก็ประตูนั้นผมใช้ไปแล้ว ไม่รู้กันทำไมผมใช้ไม่ได้ ดูผมกดผิดที่ โอ้โห นานเกิน นานเกินไปเป้า เพื่อนเราก็แย่งรถเราไปประกอบกันแล้ว ส่วนผมก็มีน้ำมันแล้ว เออ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมเวลาผมเล่นคนเดียวมันเด้งออกนะแต่ทำไมเราเล่นกับเพื่อนเล่นได้วะเนี่ย อันนี้พระเจ้าจงใจแกล้งฉันแน่ โอ้ my god จะมีอะไรอีกไหมอีเวนต์อะไรมั้งพาออกมาให้ฉันได้เห็นได้เปล่า อยากเห็น เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้คนลมพัดมันคือส่วนของหนึ่งของภัยพิบัติเหรอ เดี๋ยวมันรถ อ๋อใช่ผมวิ่งที เอาละคนขอจบคลิปไปดีเลยก็ชันติตามไปเลยเอาละผมก็ขอไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเออไม่น่าวิ่งเลยไม่ไม่ไม่รู้นี่เว้ยผมมาวิ่งกับที่เหรอโอ้โหผมคิดว่าผมควรจะวิ่งไปซ่อมรถแหละเอาละไปก่อนนะบ๊ายบายนะผมขอไปวิ่งไปซ่อมรถก่อนแล้วแหละรถผมอยู่สองพันเมตรนั่นแหละ